เดี๋ยวอเมริกาก็เป็นเสียงใหญ่ นี่คือสิ่งที่อเมริกาเขาต้องการทำก็จะเป็นตำรวจโลกอีกแล้วเขาต้องการเข้ามามีบทบาทในในอาเซียนเพราะว่าเห็นจีนจีนก็ยิ่งใหญ่เหลือเกินมาอยู่แถวนี้เขาบอกเออของฉันมามั่งอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง ความรู้เรื่อง เอ อี ซี ผมคิดว่าคนที่นั่งอยู่ในนี้เราก็รู้บ้างแต่คนที่อยู่ข้างนอกเยอะเลยที่ยังไม่รู้เรื่องเลย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะต้องเรื่อง พี อาร์ เรื่อง เอ อี ซี นี่ก็จะต้องเป็นไปเรื่อยๆทั้งภาครัฐภาคภาคเอกชน ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่ง่ายสังเกตดูนะจริงๆแล้ว ประเทศเราเนี่ยผมไม่ทราบว่าเมื่อไหร่จะเกิดขึ้นนะ ก็คือตามที่ต่างๆสถานที่ราชการมีธงไทยแล้วก็น่าจะมีธงอาเซียนสักอัน แต่พอมันไปติดเรื่องกฎหมายอะไรก็ไม่ทราบแต่เวลานี้ผมยังดีผมยังเห็นว่า สถานทูตเนี่ย จะติดธงอาเซียนแล้วก็ติดธง ชาติตัวเอง ประเทศไทยผมไม่ทราบว่าทำหรือเปล่าในประเทศอื่นทำแล้วใช่ไหม แต่นี่เคยพูดกันมานานแล้วตอนนี้สำเร็จไปแล้วแต่ประเทศไทยนี่สถานที่ราชการถ้ามีธงอาเซียนสักอันจะได้ ประชาชนจะได้รู้แต่อันนี้เป็นเรื่องข้อกฎหมายที่เขาต้องไปคุยกันนะครับ อุปสรรคเรื่องภาษานี่เราคุยกันไปแล้วนะภาษานี่เรียนได้มากยิ่งมากยิ่งดีอังกฤษภาษาเพื่อนบ้านภาษาจีนภาษาอินโดภาษามาเลอะไรก็ว่าไป เรื่อง เอส เอ็ม อี พูดอีกครั้งหนึ่ง แล้วพูดแค่นี้พอแต่ว่าจะบวกเข้าไปนิดหน่อยว่า เอส เอ็ม อี ความสำคัญคืออะไร เอส เอ็ม อี Local หรือ เอส เอ็ม อี ที่อยู่ในประเทศไทยและอาเซียนทั้งหลาย ยังไม่ค่อยสนใจเรื่อง เอ อี ซี แต่ เอส เอ็ม อี จาก นอกอาเซียนหรือต่างประเทศ International เอส เอ็ม อี สนใจเรื่องนี้มากเพราะอะไร เพราะอีกหน่อยเนี่ย นะฮะ อาเซียน based foreign companies based ในอาเซียน แล้วก็ บริษัทที่อยู่นอกอาเซียนเขาจะมีสิทธิเท่ากับเราเลย ความสนใจของเขาเวลานี้มีมากแล้วเขารู้ว่าพอ สองศูนย์หนึ่งห้า เปิดเนี่ยเขาสามารถที่จะมากอบโกยอะไรได้บ้าง เพราะฉะนั้นมันก็เป็น double effect ของ เอส เอ็ม อี ถ้าไม่สนใจแล้วและยังชักช้าอยู่ก็จะโดนสองเด้งก็คือตัวเองก็จะ จะจะจะค่อยๆถอยร่นออกไปแล้วคนอื่น เอส เอ็ม อี จากนอกอาเซียนจะมาครอบงำ นะครับ คราวนี้อยากจะ อยากจะพูดว่าภาครัฐควรจะทำอะไรผมว่าภาครัฐนี่ต้องต้องให้ข้อมูลเรื่อง เอส เอ็ม อี เยอะๆนะฮะภาครัฐต้องช่วยปรับปรุงเรื่อง quality standard ของอะไรก็แล้วแต่ที่เราทำนะฮะ แล้วก็เรื่อง national single window เนี่ยที่ one stop shop เรื่องศุลกากรเรื่องนี้เรื่องโน้น อาเซียน single window เรื่องเดียวกันหมด อยากจะให้มีสินค้า ไปตามประเทศต่างๆได้รวดเร็ว ผมจะบอกให้นะว่ามีเรื่องเยอะเลยนะเรื่องกวนใจเยอะเลยเรื่องเกี่ยวกับเรื่องศุลกากร แต่เชื่อไหมว่ารัฐมนตรีเศรษฐกิจเนี่ย ไม่มีรัฐมนตรีคลังซึ่งธรรมดาแล้วดูแลศุลกากร พวกเราพูดหลายปีแล้วเดี๋ยวปีนี้ก็จะพูดอีกกับผู้นำกับรัฐมนตรีเศรษฐกิจว่า ทำไมไม่เอารัฐมนตรีคลังมานั่งอยู่ในรัฐมนตรีเศรษฐกิจด้วย นะ เรามีปัญหาเรื่องศุลกากรพูดไปให้รัฐมนตรีพาณิชย์รัฐมนตรีอุตสาหกรรมซึ่งบางประเทศเขามีสองคนรวมกันประเทศเราคนเดียวก็คือพาณิชย์ เราบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยฝากไปบอกรัฐมนตรีคลังด้วยเขาก็พยักหน้ากัน นะปีหน้ากลับมาถามว่าคุยยังเขาบอกยังมันไม่ได้คุยกัน เรื่องมันเป็นอย่างนี้ ก็เลยบางทีเรื่องพวกนี้มันเรื่องประสานงานของเราภาครัฐนี่บางทีก็ก็น่าเป็นห่วงนะแต่ไม่เป็นไรผมคิดว่าทุกอย่างต้องค่อยๆดีขึ้นถ้าไม่ดีขึ้น เราก็เจ๊งไปด้วยกัน อันนี้อันนี้พูดง่ายๆเลยนะ เรื่องปฏิรูปการศึกษาต้องทำนะเรื่องทรัพยากรมนุษย์อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญถ้าเราไม่พัฒนาทรัพยากร ทรัพยากรมนุษย์ของเราเราก็จะล้าหลังแน่นอน สภาพสิ่งแวดล้อมกฎเกณฑ์ต่างๆที่ภาครัฐออกมาต้องเอื้อประโยชน์ในการทำธุรกิจ ไม่ใช่ออกกฎเกณฑ์มาเพื่อให้ทำธุรกิจไม่ได้ คุณสังเกตดูนะพวก พวกพวก lawyer พวกทนายความเนี่ย พวกทนายความที่ว่าเก่งๆนักหนาเนี่ยชอบมาให้คำปรึกษาบริษัททั่วไปว่าเออนี่ก็ทำไม่ได้นั่นก็ทำไม่ได้นี่ก็ทำไม่ได้ ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยหน้าที่คุณคือมาบอกผมว่าอะไรทำได้ไม่ใช่มาบอกว่าอะไรทำไม่ได้ ของวันนี้ ภาครัฐต้องช่วยกันทำให้ธุรกิจเดินได้นะครับ ข้อตกลงต่างๆเรื่อง climate change เรื่องสุขอนามัยอันนี้ภาครัฐก็ต้องค่อยๆทำให้เรียบร้อยปรับปรุงโครงสร้างภาษีนะสร้างสาธารณูปโภคนะ logistics อาร์ แอนด์ ดี ของนี้รัฐบาลต้องสนับสนุนคราวนี้ภาคเอกชนต้องทำอะไร ผมบอกให้นะภาคเอกชนเนี่ย ต้องเคยพูดไปแล้วนะว่าต้องกล้าย้ายฐานผลิต ถ้าเรามีวัตถุดิบที่แพงในประเทศเราเราไปตั้งที่ประเทศอื่นได้ไหม เราต้องกล้าๆออกไปไม่ใช่นั่งอยู่ตรงนี้อย่างเดียวนั่งอยู่ตรงนี้อย่างเดียวคนอื่นเขาจะมาขายแทนเรานะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องประสานการแข่งขันปรับปรุง productivity พัฒนาบุคลากรพูดไปแล้วศึกษากฎระเบียบของ เอ อี ซี อันนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นความจำเป็นเพราะว่าถ้าเราไม่ตามเรื่องนี้เนี่ยไอ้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  development หรือพัฒนาการของกฎระเบียบที่เปลี่ยนไปเนี่ยเราตามไม่ทันเนี่ยเราก็จะล้าหลังเขาเราต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะแล้วมีนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยเข้ามาช่วย เอส เอ็ม อี ย้ำอีกทีว่า เอส เอ็ม อี จะเป็นกลุ่มที่ลำบากที่สุด นะถ้าคุณไม่รวมกัน มันลำบากเพราะคนอื่นเขาจะมาแข่งกับคุณผมเคยไปพูดที่ มีกรุ๊ปเรื่องเครื่องจักรกลมีสามสิบสี่สิบรายนั่งอยู่ผมก็พูดว่า เอาดูตรงนี้กันแล้วกันสามสี่สิบสี่แห่งเนี่ยของคุณเนี่ยรวมกันได้บ้างไหมทุกคนไม่มองหน้ากันเลยนะก้มหน้า อันนี้เป็นเรื่องแปลกมากถ้าคนไม่รวมกันนะคนอื่นเขารวมกันเข้ามาเขาใหญ่กว่าคุณเยอะ แล้วเราก็แพ้ไป แล้วผมคิดว่าเราไม่ควรถามว่าเออและ เอ อี ซี เนี่ยประเทศไทยได้อะไร เราต้องคิดว่า เอ อี ซี นี่ทุกประเทศสิบประเทศได้เท่าเทียมกันหมดอยู่ที่ใครพร้อมมากกว่าใคร นะถ้าทุกคนมีคนได้เปรียบตลอดเขาจะไปยอมเหรือเขาจะยอมตั้ง เอ อี ซี เหรือเขาก็ไม่ยอม เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่พร้อมเราก็เสียเปรียบถ้าเราพร้อมมากกว่าคนอื่นเราก็ได้เปรียบมากกว่าเขา อาจารย์ประภัสผมยังไม่มีคำเตือนมาเลยผมหยุดแค่นี้ได้ไหม
โอเคครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์ที่ ใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เวลาเราก็จริงๆก็ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับแต่ว่าผมก็ยัง ขอต่อเวลาไปอีกสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะสรุปแล้วก็เพื่อที่จะเปิดโอกาสให้ทุกทุกท่านหรือบางท่านที่อยากจะแสดงความเห็นหรือถามจะได้มีโอกาสนะครับ นะครับผมก็อยากจะสรุปว่านะครับที่เรา วิเคราะห์กันมาเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นได้ว่า สี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ย อาเซียนก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็กำลังจะเป็นในปี สองพันสิบห้า เนี่ยเรากำลังจะเป็นประชาคมอาเซียน นะครับแล้วก็ตามที่ผมได้วิเคราะห์ไปในตอนที่ผมรายงานในตอนเปิดเนี่ยนะครับก็ ก็จะเห็นได้ว่าอนาคตอาเซียนจะยิ่งผงาดขึ้นมา มากกว่านี้อีกนะครับคือขณะนี้สมมติถ้าอาเซียนเป็นประเทศเนี่ยตอนนี้เรามี จี ดี พี อยู่ประมาณสองล้านล้านเหรียญ ซึ่งก็จะติด หนึ่งในสิบของโลก นะครับในแง่ขนาดเศรษฐกิจ